Tale as old as time,
Song as old as rhyme, Beauty and the Beast.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตของเรา
Beauty and the Beast A Romantic Comedy Concert ครับ
ไม่ต้องเดานะคะว่าใครเป็น Beauty และใครเป็น Beast
อ่ะจะดีเหรอ อ่ะหยอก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 พี่ปุ้มอ่ะคอนเสิร์ตคนนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่ปุ้ม
อ่ะมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นครูมานาน
เออจริง
สอนมาเยอะ
ใช่
แต่ยังไม่เคยร้องเพลงด้วยกัน
แน่นอนเลยคอนเสิร์ตนี้ต้องเจอเราแน่นอนเพราะเราไม่เคยร้องเพลงด้วยกันด้วยนะครับอย่างจริงจังเลยนะฮะ
อืม อย่างจริงจัง ใช่แล้ว
และ guest หลักของพี่มีใครบ้างคอนเสิร์ตนี้
ขอบอกว่า
อ่ะ อ่ะอ๋อครับยังเหรอโอเค
ยัง ฟินมากนะ คอนเสิร์ตกับพี่ เอ้ยคอนเสิร์ต
ก็
guest ของพี่ก็คือ พี่โอมค่ะ
อ่า
พี่ชาตรีคงสุวรรณนะคะ
ครับผม
รับรองว่า โรแมนติกแน่นอน
โอ้โหโรแมนติกหนุ่มโรแมนติกแน่นอนเลยครับ
และของกองอะ
ของกองนะของพี่โรแมนติกแล้วของกองก็ต้องออกแนว comedy สิเออ
เอาให้ขำตายกันไปข้าง
ขำตายแน่นอนเลยนะครับไม่ต้องหยุด
เออ คือใครคือใคร
พี่มัมลาโคนิคครับเอ
คุณพระ
อ แค่นึกชื่อก็หลอนแล้ว
ฉันไม่อยากจะนึก กลุ่มนี้พิเศษมากก็คือเขาเป็นลูกศิษย์ของเราเอง
เพราะ อ๋อ
มีใครบ้าง
มีนะครับมี Bright Nest K
โอ้โห
เอ
แค่ฟังชื่อก็
อ
ฟิน
ฟินฟินแต่มีฟินยิ่งกว่านั้นอีกฮะ
จริง
จริงคู่นี้นี่โอ้โหอลังการมาก
ใคร
Socialcam นี่กระหน่ำ
คือ
เก่งบอยครับเออน่ารักน่ารักน่ารัก
โอเค
ครับผม
ถ้างั้นเราเล่นที่ไหนนะ
อักษรา
อ่า
ที่
ซอยรางน้ำ
yeah วันที่
เออ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ
ครับผมจองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเปิดจองวันที่ สิบห้าพฤษภาคมครับ
สิบห้าพฤษภาคม เจอกันนะคะ
มาชมกันนะครับ